สวัสดีปีใหม่ครับผมแม่ถึงแม้จะมาช้าไปหน่อยแต่ก็เถอะนะวันนี้ก็ปีใหม่แล้วนี่ <laughs> อ่าพอดีผมไปเที่ยวต่างจังหวัดกับพ่อแม่มาครับผมก็ไปเยี่ยมญาติญาติมานั่นแหละเออ <laughs> อ่าแล้วก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเรียนเก่งๆสอบติดมหาลัยโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ขอให้มีสาวมาติดทุกครั้งอืมกูยังโสดอยู่ทุกวันนี้เลย เฮ้ยอยากมีแฟนบ้างจัง เออจะว่าไปลืมให้ของขวัญวันปีใหม่นี่หว่า มาเดือนนี้แน่รับรองเลยเดือนนี้แหละไม่เบี้ยวนัดละ อืมไปละ